กระเทียม สมุนไพรมหัศจรรย์ ช่วยบรรเทาปัญหาสุขภาพ สารพัดข้อมูลจากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ระบุว่า กระเทียมนั้น แทบทุกครัวเรือน รู้วิธีการเจียวกระเทียมในน้ำมันให้หอมก่อน แล้วจึงใส่เสื้อสัตว์หรือผัก เป็นวิธีดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์ และเพิ่มรสชาติให้กับอาหารประเภทผัดชนิดต่างๆ ได้อย่างดี ทั้งยังใช้กระเทียมเจียวโรยหน้าอาหารอีกหลายอย่าง หรือใช้เป็นส่วนประกอบที่สำคัญอย่างหนึ่งในเครื่องแกงชนิดต่างๆ โดยเฉพาะเป็นตัวช่วยแต่งกลิ่น และรสร่วมกับมะนาวในน้ำพริกกะปิ แม้แต่พริกน้ำปลาหรือน้ำจิ้มรสแซ่บก็จะลืมกระเทียมไปไม่ได้ นอกจากนี้ ใบและหัวกระเทียมสดๆยังเป็นผัก รวมถึงกระเทียมดองของอร่อย กระเทียมยังเป็นสมุนไพรแก้ไขบรรเทาปัญหาสุขภาพของชาวบ้านมาโดยตลอด หมอพื้นบ้านไทยใช้กระเทียมสด รักษาโรคผิวหนัง กลาก เกลื้อน โรคบิด ป่วง แก้ไอ และกระจายโลหิต กระทั่งเป็นที่สรุปได้ว่า กระเทียมเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณเด่น2ประการ คือ ใช้ทารักษาโรคผิวหนัง และรับประทานแก้โรคความดันโลหิตสูง การศึกษาทดลองคุณสมบัติทางเภสัชวิทยาในระยะหลัง พบว่ากระเทียมมีสรรพคุณเป็นยารักษาโรคได้อีกหลายอย่าง แต่การนำมาใช้ประโยชน์ให้ได้ผลอย่างจริงจัง ยังจะต้องมีการศึกษาผลทางคลินิกวิทยาให้ถ่องแท้เสียก่อน โดยสรรพคุณต่างๆของกระเทียม มีดังนี้ ข้อ 1 ฆ่าเชื้อรา คือ กลาก เกลื้อนและเชื้อราที่เกิดตามเล็บ หนังศีรษะและผม ข้อ 2 ฆ่าเชื้อยีสต์ชนิดที่ทำให้เกิดลิ้นขาวเป็นฝ้าในเด็กทารก และทำให้เกิดโรคมุดกิดระดูขาว ที่มักเกิดในหญิงที่ตั้งครรภ์ หรือกินยาคุมกำเนิด ยาปฏิชีวนะ หรือยาสเตียรอยด์เป็นเวลานานๆ ข้อ 3 ลดความดันโลหิตสูง ข้อ 4 ลดไขมันและคอเลสเตอรอล ข้อ 5 ป้องกันผนังหลอดเลือดหนาและแข็งตัว ข้อ 6 ลดน้ำตาลในเลือด ข้อ 7 ฆ่าหรือยับยั้งเชื้อแบคทีเรียแทบทุกชนิด กล่าวคือ มีสารอัลลิซิน ที่มีฤทธิ์ยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย ที่มักทำให้เกิดโรคได้ถึง 15 ชนิด โดยเฉพาะยับยั้งเชื้อพวกที่ดื้อยาเพนิซิลิน ได้ดีกว่าเชื้อพวกที่ไม่ดื้อยาอีกด้วย นอกจากนี้ยังฆ่าเชื้อบิดมีตัวที่มีพิษต่อลำไส้ได้ดี โดยมีสารที่สำคัญคือ กาลิซิน รวมทั้งสามารถยับยั้งเชื้อบิดเทียม ซึ่งไม่รบกวนแบคทีเรียตัวอื่นที่มีประโยชน์ต่อลำไส้ ข้อ 8 ยับยั้งเชื้อต่างๆ เช่น เชื้อที่ทำให้เกิดฝีหนอง และใช้รักษาแผลสด แผลที่เป็นหนอง คออักเสบ ทอนซิลอักเสบ ทางเดินปัสสาวะอักเสบ เชื้อวัณโรคและเชื้อปอดบวม ข้อ 9 รักษาไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่ ข้อ 10 เป็นยาขับเสมหะและมีฤทธิ์ขับเหงื่อและขับปัสสาวะ ข้อ 11 รักษาโรคไอกรน ข้อ 12 แก้หืดและโรคหลอดลม ข้อ 13 แก้ธาตุพิการอาหารไม่ย่อย ข้อ 14 ควบคุมโรคกระเพาะ คือ มีสาร AH1 ช่วยยับยั้งไม่ให้น้ำย่อยอาหาร มาย่อยแผนในกระเพาะ และยังช่วยรักษาโรคตับอ่อนอักเสบชนิดรุนแรงได้ด้วย ข้อ 15 ขับพยาธิต่างๆได้หลายชนิด ได้แก่ พยาธิเข็มหมุด พยาธิแซมา พยาธิเส้นด้าย และมีรายงานทดสอบจากอินเดียว่า กระเทียมมีสารไดอันลินไดซัลไฟ มีฤทธิ์ใช้ฆ่าพยาธิไส้เดือนได้ดี ข้อ 16 แก้เคล็ดขัดยอกและเท้าแพลง เพราะมีสารอัลลิซินเป็นตัวช่วย ทำให้เลือดไหลเวียนมายังบริเวณที่ทาถูนวดยาได้ดีมากขึ้น ข้อ 17 แก้ปวดข้อและปวดเมื่อย ข้อ 18 ต่อต้านเนื้องอก ข้อ 19 กำจัดพิษตะกั่ว ข้อ 20 บำรุงร่างกาย ประเทศญี่ปุ่นได้ค้นพบสารในกระเทียม ชื่อ สคอดินิน ไม่มีกลิ่น แต่มีประโยชน์ต่อร่างกายหลายอย่าง รวมทั้งช่วยให้เนื้อเจริญเติบโต และช่วยลดไขมันในร่างกาย ยังมีผู้พบว่าในกระเทียมมีธาตุเจอร์เมเนียมค่อนข้างสูง ซึ่งมีคุณสมบัติป้องกันการเกิดมะเร็ง โรคหืด โรคไต โรคตับอ่อน และอาการท้องผูก รวมถึงมีสารชักนำวิตามิน B1 เข้าสู่ร่างกายได้ดีขึ้นเท่าตัว โดยรวมเป็นสารอัลลินไทอามิน ทำให้วิตามิน B1 ออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นถึง 20 เท่า ขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือพิมพ์ข่าวสด